สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บแบล็คเบอร์รี่อีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วมื้อนี้สิพามารู้จักกับแบล็คเบอร์รี่เนาะค่ะ ว่าเพิ่นมีประโยชน์อีหยังแหน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็แม่นป่าแบล็คเบอร์รี่เบิดนั่นล่ะค่ะ เพิ่นอยู่ข้างทาง แต่อันนี้ก็บ่ทันได้เก็บดอกจ้ะพี่น้อง เก็บนิดๆหน่อยๆพอเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บต่ออยู่ป่า ตรงนี้เก็บเอาจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นมีอีกป่าเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ป่าใหญ่อยู่ หลาย หลายแฮง ตรงนี้เก็บเอานิดๆหน่อยๆพอค่ะ อยู่สูงๆ เก็บไปจักนิดจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าเพิ่นมีประโยชน์อีหยังแหน่เนาะ แบล็คเบอร์รี่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มีกินก็ฟ้าวเก็บกินจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นเบิดฤดูกาลก็บ่ได้กินจ้ะพี่น้อง ของฟรี ของฟรีมีประโยชน์หลากหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ <coughs> สิมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แบล็คเบอร์รี่มีส่วนประกอบของวิตามินซีสูงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งสามารถฟื้นฟูคอลลาเจนได้ดีเพิ่นว่า ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และยังมีวิตามินเอ วิตามินอี ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย เพิ่นว่าซั่นเนาะพี่น้องจ้ะ แล้วก็มีบำรุงผิว สมานบาดแผล วิตามินบีรวม วิตามินเค และวิตามินอื่นๆ ช่วยในการเผาผลาญ อุดมไปด้วยกากใยอาหาร ช่วยขับถ่าย และมีกรดเอลลาจิก เพิ่นว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็บอกว่า ลดอัตราเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ เพิ่มการกระตุ้นของประสาทและสมอง เพิ่นว่า กระตุ้นแบคทีเรียดีในลำไส้ให้แข็งแรง เพิ่นว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ เพิ่นมีประโยชน์หลายอย่าง เฮาก็ควรกินจ้ะพี่น้อง เพราะว่าการที่เฮากินอาหารมีประโยชน์ มันก็ดีต่อสุขภาพเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ของฟรีและดี แถมมีประโยชน์หลากหลาย ก็ต้องเก็บกินก่อนเพิ่นสิเบิดหน้าของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีหลายอยู่ พอได้เก็บอยู่ค่ะพี่น้อง เนี่ย ดกดกจ้ะ อันลูกน้อยๆแบบนี้นี่หวานเด้อค่ะพี่น้อง อันลูกใหญ่ๆที่เฮาเก็บมาก่อนหน้านี้เพิ่นสิออกรสส้มหลายกว่ารสหวานเนาะค่ะ เพิ่นสิออกเปรี้ยวนำหวาน แต่ว่าตัวนี้ออกหวานนำ มีเปรี้ยวนิดๆ แต่เพิ่นออกหวานหลายกว่าเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บจ้ะรุ่นนี้ อันรุ่นนี้แซ่บ รุ่นน้อยๆนี่หน่วยน้อยๆนี่แซ่บค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเก็บอันถั่วนำเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นอีหยังเนาะลืมชื่อเฮโซนัทว่าซั่นเฮโซนัทว่าซั่นพี่น้องจ้ะเห็นต้นมันแล้ว แต่ว่าสิเก็บหมากอันแบล็คเบอร์รี่ซะก่อน เก็บไปเดี๋ยวก็สิแวะไปเก็บนี่ล่ะมันอยู่ปนกันอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวสิพาเก็บเนาะ หนามก็หลายๆพี่น้อง เดี๋ยวก็เกาะถุงมือเดี๋ยวก็เกาะเสื้ออยู่ เพราะมันอยู่สูงนำค่ะพี่น้องก็เก็บยากนะ เก็บเอาอยู่สูงๆเนาะมันก็เก็บยากจักหน่อย คันเก็บอยู่ต่ำหลายก็ย้านได้วิตามิน วิตามินดีสูงเนาะซั่นพี่น้องเนาะ เพราะว่าดอกหลายโพดนี่จ้ะ อันเฮโซนัทเพิ่นว่าซั่น แม่นบ่ แม่นล่ะเนาะเฮโซนัทนั่นล่ะ เพิ่นอยู่ปนกันกับอันนี้ล่ะค่ะพี่น้องอยู่แบล็คเบอร์รี่นี่ล่ะ ต้นเพิ่นปนอยู่กันอยู่นี่ กำลังพอกินพอดีแล้ว คันบ่เก็บตอนนี้ก็ลอกกินเบิดล่ะพี่น้องจ้ะ คันบ่เก็บตอนนี้บ่ทันก็ลอกเด้คันเพิ่นเปลี่ยนสีจั่งซี้แล้วแก่แล้วค่ะ ในเพิ่นกินสดๆก็มันดี ต้องฟ้าวเก็บก่อนกระรอกมันมาเห็นเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่เก็บนี่ เสร็จกระรอกเบิดล่ะบ่ได้กินดอก เอาไปแกะแล้วกินในสดๆเพิ่นก็มันๆกรอบๆดีจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เก็บเอาจักหน่อยก็ต้นเดียวนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มีต้นเดียวอยู่นี่ล่ะปนกันอยู่นี่ ปนกันอยู่กับป่าแบล็คเบอร์รี่เฮานี่ล่ะ บ่แม่นเพิ่นเป็นสองต้นติพี่น้อง คือจั่งอันหน่วยบ่คือกัน เพิ่นเกิดอยู่นำกันมีสองพันธุ์ซั้นบ่ ก็สิเก็บเอาแบล็คเบอร์รี่แล้วก็สิอันเลยไปเก็บเอาอันแอปเปิลอีกจักหน่อยอยู่ค่ะ ต้นเก่าเฮานั่นล่ะ เพราะว่าอันมื้ออื่นพ่อใหญ่สิอันไปโรงบาล หมู่พ่อใหญ่เพิ่นสิพาไป เพิ่นอาสาสิพาไป ก็เลยสิอันเฮ็ดแอปเปิลพายให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดพายแอปเปิลให้เพิ่นจักอัน ขอบคุณเพิ่น เก็บอันนี้แล้วก็สิแวะไปเก็บอันแอปเปิลจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาหากินของป่า ได้ของกิน มีของกินก็คิดฮอดเพื่อนบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นอุตส่าห์สิพาพ่อใหญ่ไปหาหมอก็เลยสิเฮ็ดพายให้เพิ่น ขอบคุณเพิ่นจักหน่อย ตอนนี้ก็เก็บแบล็คเบอร์รี่ไปก่อนเนาะค่ะ แอปเปิลก็ต้นของเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้เอง <laughs> ปลูกเอง เก็บเองค่ะ แต่บ่ได้ปลูกไว้ที่บ้านเด้อค่ะ ปลูกไว้ป่า แอปเปิลเฮาเองนั่นล่ะ พอไปยามใดก็ยังดกอยู่คือเก่าแหมจ้ะ ต้นเก่านี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บ ตอนนี้เก็บแบล็คเบอร์รี่ไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เอาอันของมาใส่ก็คิดว่าสิเก็บเต็มพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง จั่งสิเมือ เต็มกระป๋องที่เอามานั่นล่ะจ้ะ เต็ม เขาเอิ้นจักว่าเอิ้นอิหยังดอก ตะกร้าที่เอามาล่ะจ้ะ เก็บได้เต็มพุ้นละจั่งสิเมือ อยู่สูงหลายก็เก็บยากเนาะจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ กว่าสิเอื้อมถึง มื้อนี้ก็อากาศดีจ้ะแดดดีดีแดดส่องกล้องพร้อมพู้นแหล้ว แต่บ่ร้อนเด้อค่ะมื้อนี้ออกอากาศดีดีแดดอยู่ เพราะว่าเพิ่นยังมีลมแล้วก็ อากาศกำลังดีจ้ะ จะแดดกำลังพอดีพอดีก็บ่ได้แดดร้อนแรงเนาะค่ะเนาะ อากาศดีดีมื้อนี้ แบล็คเบอร์รี่ก็ยังหลายอยู่ค่ะพี่น้องแต่อยู่สูงแรง เอาบ่ถึงเนาะ เอาไม้กองลงมาเก็บเอาพี่น้องบาดนี้ ถ้าเพิ่นดีดขึ้นก็เก็บบ่ได้อีก ทั้งช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างเนาะค่ะพี่น้องอันนั้นอันนี้ยาก คลิปก็บ่ค่อยได้ลง หมู่พวกเพื่อนฝูงก็บ่ค่อยได้ไปหาก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ช่วงยากก็ยากเนาะช่วงง่ายก็ง่าย มาเก็บผลไม้นี่ก็เอาเวลาหลังเลิกงานมาจ้ะ ทั้งพ่อใหญ่ก็บ่ค่อยสบายนำ เนี่ยได้หลายเติบแล้วค่ะแต่ว่าก็สิเก็บเอาจนเต็มพู้นล่ะจั่งสิเมือเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อบัดนี้ที่เหลือแต่อยู่สูงๆมัน ต้องกองค่ะพี่น้องถ่ายบ่ได้จ้ะเดี๋ยวเก็บจักเต็มพู้นล่ะจั่งสิเมือ มาแล้วจ้ะพี่น้องจ้าฮอดต้นบักแอปเปิลเฮาแล้ว ต้นแอปเปิลต้นเก่าเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวสิเก็บเอาไปจาก ให้พ่อใหญ่อันหนึ่ง แล้วก็ให้อัน หมู่พ่อใหญ่อันหนึ่งเนาะค่ะ อันคนละถาด แอปเปิลพายคนละถาดจ้ะ หน่วยกำลังใหญ่ สดๆจากต้นนี่แหละสดๆจากต้นแล้วก็จะไปเฮ็ดแบบสดๆนี่แหละกลับไปฮอดบ้านก็สิเฮ็ดเลย ใหญ่ๆกันเลยจ้ะพี่น้อง งามๆ ค่ะ อยู่ต่ำๆ พี้ก็มีนะจ๊ะพี่น้อง อยู่ต่ำๆ ก็หลาย อยู่ใกล้ๆ บ้านคนนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นแฮ่งเป็นผลไม้ป่าเนาะ เป็นแอปเปิ้ลป่า บ่มีเจ้าของดอก เพื่อนบ้านเพิ่นก็ว่าเก็บไปโลด ดีแล้วที่มีคนกิน เพิ่นว่า ดีกว่าให้มันเน่าถิ่มว่าซั่น ยายลาวว่าดีใจที่เห็นคนมาเก็บว่าซั่นว่า เสียดายมันเนาะ บ่อยากให้มันหล่นเน่าถิ่มลาวว่าซั่น พอดีคุยกับยาย เพิ่นพาหมามาย่าง ก็เลยคุยกับเพิ่น ค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจคือเก่าแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ